ทริปนี้ป้าปูกับลุงช้างพามาที่ประกายคาเฟ่ คาเฟ่แห่งนี้กำลังโด่งดังตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้า บรรยากาศข้างในคาเฟ่ก็ร่มรื่นด้วยต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์ แถมมีน้ำตกอีกต่างหาก มุมนั่งพักผ่อนหย่อนใจก็มีหลากหลายมุม ใครที่ชอบแบบ adventure ออกแนวแคมป์ก็มีเต็นท์ให้นั่ง ส่วนใครที่ชอบบรรยากาศก็สามารถไปนั่งริมทะเลสาบได้ เห็นวิวก็คิดเอาเองว่าจะชิลขนาดไหนนะครับ ส่วนใครสายบุญก็มีมุมให้อาหารปลาอยู่ด้วย เดินเพลินเจริญอาหารมีมุมหลากหลายให้ถ่ายรูปก็เลือกกันได้เลยนะครับ เมนูในวันนี้ของลุงกับป้าก็คือโรตีข้าวโพดราดช็อกโกแลตกับนมข้นหวาน เครื่องดื่มก็คือลาเต้เย็นกับมะนาวโซดา นี่คือเมนูกินเล่นนะ ส่วนเมนูกินจริงมีอีกเยอะมาก ใครที่อยากจะมาริมลอง เชิญได้ที่ประกายคาเฟ่นะครับ ส่วนวันนี้ลุงกับป้าอิ่มแน่นอน สวัสดี